ว่ามันตกต่ำลงไหมจะขึ้นได้ไหมผมบอกเลยว่าขึ้นได้อยู่ที่คนใส่และให้ความสำคัญกับมัน
ครับ มีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับแล้วก็มี inbox มานะครับว่าให้ไปบ้านคนคนนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่พักครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับก็มาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับเมื่อคืนเดินทางตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มเพิ่งมาถึงแปดโมงเช้านะครับ ไม่ใช่นะครับพอดีมาถึงตอนตีหนึ่งแล้วก็ไปแวะพักบ้านที่ที่รู้จักกันที่เล่นเสื้อด้วยกันแล้วก็ออกมาตอนเช้านี้ก็มาแวะมาทำบุญนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่นอนก่อน <laughs> หาที่นอนต่อนะครับมีหลายคนมาคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็มี inbox เข้ามานะครับว่าให้มาถ่ายพี่คนนี้หน่อยนะครับวันนี้ก็เลยได้พามาแล้วนะครับถ้าใครอยากให้ไปที่ไหนนะครับหรือว่าอยากให้ไปจังหวัดไหนหรือบ้านใครนะครับโอนตังมาด้วยนะครับตังจะหมดอยู่แล้วครับนะให้กูถ่ายแต่ต่างจังหวัดนะเดี๋ยวประมาณนักช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มไอ้นี่ละพอดีพี่เขาไม่ไม่ทันว่างนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้ว่ามาบ้านใครนะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงร้านพี่อ๊อฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าพี่อ๊อฟเก็บอะไรไว้บ้างนะครับของในร้านเยอะมากแต่ผมจะเน้นทางผมนิดนึงนะครับผ้าบางนะครับนะขอกันมาเยอะวันนี้พามาดูแล้วนะครับไปเจอพี่อ๊อฟกันครับสวัสดีครับพี่อ๊อฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่อ๊อฟเตรียมของไว้แล้วนะครับพอดีโทรนัดกันแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องการแบบไหนของแบบไหนนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันผมพามาดูแล้วนะและดูกันให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวให้พี่อ๊อฟช่วย detail ของที่พี่อ๊อฟเก็บแล้วก็สะสมแล้วก็อาจจะมีแบบว่าขายออกบ้างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นะเวลาเบื่อเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับอ่ะเอาอันดับแรกเอาอะไรก่อนดีพี่เอาที่พี่แบบนำเสนอ
ก็ที่ว่าผมเก็บหลักๆก็มีเป็นรีวายนะครับเป็นเสื้อรีวาย
ดูรีวายก่อนเลยไหมอ่ะมาพี่
ในเสื้อรีวายเนี่ยนะหรือว่าที่ว่าชอบส่วนตัวคือเป็นรีวายครับเมื่อก่อนเก็บอย่างนี้เก็บเยอะแต่ก็ขายออกไปเพราะว่าก็ยังคือยังได้การก็ยังหาได้ยังวันนี้มันหายากมันมีน้อยนานๆจะออกสักตัวหนึ่ง
อ่ะ การการดูเลยนะพี่ โอเคนะ อ่าเดี๋ยวพี่ออฟรบกวนพี่ออฟกลางหน่อย
เนี่ย
อ่าให้กล้องดูให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงพี่ๆน้องๆได้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยคือรีวายนะครับ
นี่ครับ ผมชอบว่ามันราคาไม่เกี่ยวแต่ชอบที่ว่ามันมันหายากมีน้อยมันทำมาน้อยครับ
เนี่ยดูเห็นไหม
นี่
คือมันมันเขาเรียกอะไรมันมันสวยมากนะเพราะว่าลายคือลายมันเต็มตัว
คลาสสิกเลยมันคลาสสิกครับมันเก่ามันคลาสสิกใช่ครับ
เรียก เขาเขาเรียกมันได้ลมใช่ไหมพี่อ่า
มันคลาสสิกสำหรับผมนี่ผมชอบจัด
นี่เดี๋ยวเราเรากายเฉพาะแบบว่าตัวที่ผมชอบ
ได้
<laughs> กายเฉพาะตัวที่ผมชอบตัวนี้ก็สวยนะพี่
นั่นก็สวยจัด
อ่า
ลากเกียน
อันนี้อันนี้
อินเดียนอันนี้ทูฮอตแวนครับ
อันนี้ก็รีวายนะเนี่ย
เนี่ยรีวายอินเดียนครับ
อันนี้ดูในถุงแล้วกันนะ
แกะดูได้ครับแกะดูได้ทุกตัว
แกะไปเลยนะ
ได้เลยแกะดูได้ทุกตัวส่วนใหญ่เก็บสวยๆด้วยพี่เก็บสบาย สวยๆพอเวลาเราปล่อยแล้วอะไรมันเขาเรียกไงมันได้ราคาครับ
ใช่
ป้ายขบๆอะไรเงี้ย
อืม
สวยๆป้ายขบๆแต่ถ้าว่าถ้าเจอถ้าเจอสภาพไม่ได้ก็ยังซื้ออยู่นะก็เอาเหมือนกันแต่ว่าเราก็
ริว เก็บไว้ก่อนใช่ไหมพี่
ถ้าเน้นเน้นได้ก็เน้นหน่อยอะเน้นได้นี่ร่อนทองนี่เป็นร่อนทองรีวายนะมันจะแตกต่างที่ผมใส่หน่อยนึงมันแตกต่างกัน
อ่าอ่าใช่
พอรีวายก็ทำสกรีนมาแค่นี้แต่ก็สวยสวยในแบบของเขานะ
นี่ผมเห็นสีแดงด้วยนะ
แต่อันนี้อันนี้เป็นผ้าบางครับแค่ว่าสกรีนแต่ว่าสกรีนเป็นร่อนทองมันก็นิยมแล้วก็มีน้อยมีครบทุกรัฐ
อืมข้างล่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ามันจะสกรีน
แต่วันนี้เอามาไม่หมดไม่รู้อยู่ตรงไหนมั่งหาไม่เจอมีนี่ทวงมีมีอะไร
นี่อันนี้ลายเหมือนตัวสีน้ำเงินเมื่อกี้นี่ลายเดียวกัน
ใช่ครับลายเดียวกัน
อ่ามีทั้ง
บางทีบางทีเจอเก็บซ้ำก็เอาเพราะว่ามันมันหายากพอเจอซ้ำก็ยังซื้อแล้วก็คือซื้อทุกไซส์
นี่ตัวนี้สวย
ก็คือป้ายครบแต่บางครั้งอาจจะเนี่ยคือซีอะพี่ดอกเคยไหมอาจจะมีเคอะบ้างอะไรบ้างเราต้องเข้าใจว่าเมื่อชั่วโมงนั้นอ่ะมันจะให้สวยกิฟแบบแบบ
ครับ
deadstock แบบที่เขาทำกันมานะมันทำมาไม่ได้ทำมาใหม่ไงเสื้อเก่าบางตัวเก็บสวยก็ก็ดีไปบางตัวแย่ผมก็ต้องรับสภาพเพราะว่าเราเราชอบคือรับสภาพในยังเหมือนผมใส่เนี่ยตัวเนี้ยดูดิอย่างตัวเนี้ยคือว่าพอไม่เป็นแขนจ้ำเนี่ยมันก็ซีดบ้างอะไรบ้างแต่คอแน่นผ้าบางหมดแล้วแต่สกรีนยังไม่ไปเลย
แต่ชอบ <laughs> ครับ ครับ อ่า
เนี่ยผมผมชอบแบบนี้นะผมว่ามันคลาสสิกมากเลย
ไม่รู้กล้องจะมองเห็นชัดหรือเปล่าว่าผ้ามันบางนะครับเนี่ยเห็นไหม
นี่ทะลุเลยทะลุเลย
นะบางเลยอ่า
บางเป็นมุม นี่ที่ผมใส่ก็บางบางเป็นมุมเลย
อ่าแล้วดูการสกรีนนะครับเนี่ย
จม
แล้วมันจะคมชัด
จมขมไม่มีรอยจมดิ
อ่าเห็นไหมก็ไปแพงแล้วนี่นะช่วงช่วงนี้เล่น
ก็ผมซื้อผมซื้อมาก่อนเนี่ยอย่างตัวเนี่ยผมซื้อหมื่นสองชั่วโมงเนี่ยผมไม่รู้เรามีใครมาซื้อวะนะแต่มีคนขอผมหลายคนนะยังหมื่นหกหมื่นเจ็ดผมก็ไม่ได้ขายอย่างแบบนี้ผมซื้อเข้าตอนนั้นหมื่นหกตอนนี้หมื่นแปดแต่ในสองพันผมก็ยังไม่ขายแต่ถ้าจะขายขึ้นมาจริงสองหมื่นกว่าบาทถ้าผมขายได้นั่นก็คือว่าราคามันก็ไป
ครับ
ไม่ใช่มาเข้ามาแล้วไม่ได้ตามกระแสใช่ไหมมันราคามันก็มัน
อ่า เพราะว่าถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราชอบ
ไม่เป็นไรพอชอบอยู่แล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่
<laughs> โอเค
แล้วราคามันต่างเยอะไหมพี่แบบ
คอจ้ำแขนจ้ำอ่ะน้องอยากรู้อ่าอย่างน้องไม่ค่อยรู้
พอจำเนี่ยผมก็ไม่รู้นะบ้านเราเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยนิยมเขาชอบบางคนก็ชอบแข่งกระดิ่งเท่ดีมองแค่มันกระดิ่งแต่เมืองนอกจริงๆที่เขาใส่กันเนี่ยบางคนใส่จำมาเท่กว่าเท่กว่าแต่บ้านเราเลือกไงพอเป็นจำราคาก็
อยู่ที่คนชอบพี่ อ่า
drop ลงหน่อยแต่ผมซื้อเนี่ยไม่ว่าจะจำหรือไม่จำถ้าสกรีนสวยผมซื้อหมดเหมือนอย่างตัวเนี่ยครับอย่างตัวเนี่ยจำจำโคตรโคตรจำเลยว่าจำก็เหล็กจำก็เหล็กนี่ก็จำแต่ว่าลองดูสกรีนดิพี่น้องมันภาพบางก็จริงนะแต่เป็นลายรีไว
ครับใช่ <laughs> อ่า มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องราวนะครับมันมันเนี่ยเห็นไหม
เป็นเรื่องราวมันคลาสสิกอะมันมีหนึ่งแล้วมีสองอาจจะมีแต่อาจจะไม่มีสามอะไรเงี้ยหรืออาจจะมีสามแต่ไม่มีสี่มันน้อยมากแต่บางอย่างนี่มีหนึ่งแต่ก็กลายเป็นมีสิบเป็นมีเป็นรอยบางทีลายเดียวมีเป็นรอยตัวเลยแแต่แบบนี้มันเจอน้อยผมชอบแบบนั้นนะผมว่ามันมันสุดกว่า
ครับ อ่าใช่พี่ใช่ เฮ้ย แล้วรีวายเนี่ยพี่ก็คือว่าผมถามนิดนึงว่าเขาจะทำลายออกมาประมาณไหนพี่หรือว่าจะมีประมาณพวกนี้ที่แบบว่าที่เราเล่นกันอยู่
หลักๆนะพี่หลักๆก็เป็นเกี่ยวกับพวกยีนนะสังเกตไหมเกี่ยวกับพวกรุ่นเก่าพวกทำเมืองเป็นพวกกลางเต็นท์เพราะว่าเมื่อก่อนรีวายก็รู้แล้วว่าก่อนจะเป็นรีวายนะมันเป็นคนที่ว่ามาขุดทองกันมาหาทองกันแต่มันยังไม่ทันขุดเลยมันก็สร้างกางเกงยีนขึ้นมาก่อนเพราะว่าของที่มันเอามาขายมันขายดีจนต้องเอาเต็นท์มันเนี่ยเนี่ยได้ไหมต้องเอาเต็นท์เนี่ยมาตัดเย็บเป็นกางเกงจนตอนหลังพอเต็นท์หมดอะไรหมดเรียบร้อยแล้วปั๊บก็สั่งเนื้อผ้าเข้ามาแล้วก็มาทำเป็นเกงมันก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวมันนะแล้วก็จะแกว้งด้วยคาร์บอยคือว่าสังเกตไหมว่า
อ่า ครับ ครับ อื มครับ แล้วอย่างอินเดียนเอ้ยอย่างพวกคาร์บอยอ่า
พอพอเป็นรีวายอะก็เห็นไหมพอเป็นรีวายปั๊บจะมีพวกมามาทันทีเลย
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นเสื้อลายอื่นถ้าเป็นเสื้อประเภทแบบอย่างอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่มีลายประมาณเนี้ยแต่พอเป็น อ่ารีวายปั๊บเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกางเกงยีนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคาวบอยอ่ะ
ครับ
ในสมัยนั้นก็มีคาวบอยมีร่อนทองคือประมาณนั้นไม่นอกเหนือกว่านั้นไม่มีเนี่ยก็เหมือนยังไงมะก็เป็นอินเดียนก็เกี่ยวกับคาวบอยแต่ว่ารีวายทำ
อืม ก็ต้องต้องบอกบอกพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างอย่างผ้าบางนะครับไม่ได้มีแค่ว่าจะมีแค่รีวายจะมีแบบว่าหลากหลายไปถูกไหมพี่
ออกแนวคาวบอย ใช่ครับเหมือนอย่างเงี้ยเขาพาบาง
อ่า
อย่างเนี้ยอย่างเงี้ยปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีคนเคยปั้นมันได้ถึงขนาดห้าหกพันนะผมบอกเลยว่าแล้ว
ไอ้ตอนนั้นปล่อยครับ
อ่าตอนไม่ไม่คือว่าสามารถทำไม่ได้แต่ถ้าว่าตอนเนี้ยผมขายตอนนี้เลยเนี่ยผมไม่รู้ว่าถึงห้าพันหรือเปล่าแต่ผมก็ยังเลือกเก็บผมเลือกไม่ขายเพราะว่า
<laughs> อ่า ใช่ ครับ
มันเป็นลายที่ถูกลืมแต่ผมไม่ลืมไงเพราะว่าสังเกตว่าผมจะเก็บเพราะมันคือคาร์บอย
ใช่ อันนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นลายการ์ตูนนะครับ
ครับแต่มันออกคาร์บอยไปแล้วมั้งผมก็เลยเลือกจะเก็บมันไว้ไง
อ่า เป็นมิกกี้การ์ตูน
ครับใช่
ก็คือเรียกว่าผ้าบางแบบว่าสายการ์ตูน
ใช่ครับ
อ่าแต่อันเนี้ยก็คืออย่างที่พี่ออฟเก็บเนี่ยก็จะเป็นพวกแนวรีวาย
เป็นรีวายครับ
เน้นไปทางรีวายซะเยอะ
เน้นไปทางรีวาย
นะครับถามว่า
ก็ก็คือคือคือสร้างนี้ก็มากมากกว่ารีวายนะแต่เหตุผลก็คือว่าเนี้ยก็ยังเก็บได้อีกแต่รีวายที่มีน้อยอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่ถึงสามสิบห้าตัวเนี่ยเพราะว่าเขาเรียกไงมันหาได้ทุกวันไม่ได้อะ
ใช่ใช่
บางครั้งบางครั้งก็ไม่รอดห้าเดือนเจอตัวมันเนี่ยมันไม่เจอบ่อยครับมันไม่เจอบ่อยครับมันก็เลยมีน้อยหน่อยแต่อย่างแบบเนี้ยอย่างพวกแนวทหารเนี่ยอะไรที่ผมเก็บเนี่ยเสื้อวงเนี่ยคือว่าผมก็ยังเจอได้ใช่ไหม
อืม อ่า ครับใช่
ผมยังเจอได้ไหม
ใช่
มีตังค์ซื้อเปล่าแค่นั้นเองแต่อย่างรีวายเนี่ยผมบอกเลยนะพี่ถ้าผมเจอเนี่ยไม่ต้องมีก็ตังค์หรอกอะไรจำนำจำนำผมต้องซื้อมันให้ได้คือต้องซื้อมาให้ได้เพราะว่าไม่ได้เลยเพราะมันน้อยเกินมันหาได้นะมันหาได้ยาก
ใช่ อืม <laughs> นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าผ้าบางหลากหลายแนวอย่างที่ผมใส่ก็ผ้าบางเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าเรียกเนี่ยอย่างพี่อ๊อฟใส่ก็เป็นผ้าบางเหมือนกันแต่คือว่าลาย
ผ้าบาง นี่ผมเก็บสามตัวนะมีเก็บอยู่สามตัวก็คือว่า
ถูกไหมพี่เขาเรียกกันว่าอยู่ที่ลายเนาะ
อยู่ที่ลายครับ
อ่าคืออย่างเงี้ยเฮ้ยภาพบางคนเนี่ยไม่รู้แต่เฮ้ยอย่างพี่ออฟเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยคนคนเนี้ยคือใครมีประวัติเป็นมายังไงนะครับอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างอันนี้มันอยู่ที่การศึกษาของแต่ละคนว่าเขาศึกษามาแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอพี่มันเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอพี่มันอยู่ที่คนศึกษามาแล้วก็มันอาจจะเบี่ยงเบนมาได้นิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช่ ก็เหมือนอย่างเงี้ยเราผ้าบางเหมือนกันครับบางคนเขาเก็บป้ายหกศูนย์เจ็ดศูนย์ถามว่ามีไหมมีแต่ที่ผมเก็บอย่างนี้เพราะอะไรไหม
อันนี้มันจะเป็นผ้าร้อยไหมพี่
ใช่เป็นผ้าลอยครับแต่หมายความว่าอย่างเงี้ยเรามองว่าอย่างเงี้ยเสื้อเนี่ยมันเป็นผ้าบางก็คือว่าผ้าลอยลอยเก่าก็บางแต่บางคนเขาเก็บป้ายเขาเลือกเก็บป้ายยิ่งป้ายเก่าเนี่ยก็มีราคาแต่ผมเก็บไซส์สงด้วยไซส์ต้องรอด้วยไม่ใช่ว่ายืดๆโยนอย่างเดียวคือไซส์ต้องรอด้วยแต่นี่งอเป็นเกี่ยว
อ่า ครับ ครับผม อันนี้อันนี้อย่างอย่างที่พี่ออฟพูดมาตอนแรกพวกแขนกระดิ่งอะไรเงี้ยใส่ก็จะแบบว่าเออขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับจะประมาณนี้สมมติถ้าไหล่ผมอยู่อย่างเงี้ยแขนมันจะออกมาเตอๆหน่อยเนี่ยที่พี่ออฟบอกตอนแรกว่ามันจะมีแบบว่ามีแบบว่าบางคนชอบแขนกระดิ่งหรือบางคนชอบแขนแบบว่าให้มันขึ้นมาหน่อยบางคนชอบแขนตกลงมาหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่ อย่างนี้ผมเก็บในอย่างเหมือนว่าเขาก็เล่นป้ายนะเป็นเล่นพวก running พวกป้ายพวก
อ่า
ป้ายแชมป์ป้ายวิ่งป้ายเก่าอะไรเงี้ยเขาว่า
อ่าเดี๋ยวลองให้เขาดูนิดนึงนะครับว่านี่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 
หกศูนย์
นี่ปีหกศูนย์นะครับ
บางคนไปอยู่ที่มือคนอื่นมันก็บอกห้าศูนย์อีกมันก็อาจจะแปลว่าแล้วแต่เข้ามันมีวิธีดูป้ายไอ้เราก็ได้จำหมดเราถามว่าป้ายเนี่ยมันมีมันเดี๋ยวนี้ดู
กี่ปีแล้วนี่ ครับ
Google ก็เจอแล้วว่ามันปีไหนแต่นี่ผมตีข่าวๆไว้มันหกศูนย์แต่ถ้าว่าเนี่ยยังหกศูนย์นะพี่ลองดูด้วยเนี่ยนี่มันก็คือผ้าบางเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่
มันก็คือว่ามันก็ผ้าบางเหมือนกัน
ครับผมนี่อันนี้
อันนี้แขนกุด
อันเนี้ยก็จะเป็นไอของ Wrangler นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทางนี้อ่ะนี่ครับ
แรงเลย
ผ้าบางที่เป็นแบรนด์เด่นๆนะครับนอกจากป้ายพวกป้ายเชอร์รี่ป้ายไออเมริกาป้ายอินสตานะครับถ้าแบบว่าแบรนด์เด่นๆจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่ผมได้บอกอ่ะก็คืออย่างเนี้ยก็คืออาจจะดูแบบว่าเขามีราคายอมอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยห้าเดือนกูเก็บตัวนึงสามเดือนกูเก็บตัวนึงกูไม่มีตังค์กูยอมจำนำของถามว่าของพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ ขายหมดอะมีอะไรของยอมขายหมดต้องซื้อ
เนี่ยถามว่ามันมีมูลค่าไหมนะครับถ้าคนไม่ได้เล่นอาจจะแบบว่าเฮ้ยคือเสื้ออะไรคือทำไมมันถึงแพงผ้าก็บางบางทีแม่งมีขาดมีรู
เนี่ยชุนทั้งตัวพี่ชุนทั้งตัวแต่ราคาไม่หนีเลยพี่ยังพกกระเป๋ากระเป๋าใช่ไหม
อ่า อ่านี่ดูนี่แกเก็บกระเป๋ารีวายนะครับเดี๋ยว
แต่ว่าแต่บางบอกก่อนนะมีแต่กระเป๋ากระตังไม่มี เพราะว่ามีแต่กระเป๋าเนี่ยเอาเปิดดูได้เลยเปิดดูได้กล่อง
<laughs> อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
มันปีประมาณไหนครับพี่
ก็ต้องตีไว้เจ็ดศูนย์นะนะเพราะว่าตอนนั้นรีวายก็แบบว่าทำกางเกงก็แทบจะมีใครซื้อมาแล้วพอแบรนด์อื่นมาออกมาตีมาตีหมดที่ตลาดหมดมันก็เลยเอาพวกผ้าที่มีอยู่เนี่ยมาทำเป็นกระเป๋า
อันนี้เนี่ยพี่ออฟเขาเก็บเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำเลยนะครับดูได้เลยครับนี่
คือพี่จริงๆถ้าเกิดซ้ำก็ยังซื้อนะอย่างเงี้ยอาจจะซ้ำ
อ่ะก็คือชอบเราชอบ
ใช่ครับแต่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ซ้ำกันแต่ก็แต่ก็ยังเอาคือต้องเอา
อ่า ถามว่าซ้ำแต่ดู detail มันคนละสีนะพี่อ่า
อ่าใช่ครับเฟสมันก็ไม่เหมือนกันนะอย่างอย่างเงี้ยซ้ำสามเห็นไหมมันก็มันก็ซ้ำสามแล้วแต่ก็คือว่ามัน
อ่าดิ
original มันมันเย็บแต่ละอันไม่เหมือนกันนะใบนี้ใหญ่นิดนึงใบนี้เล็กอันนี้วางตารางเบี้ยวมานี่หน่อยอันนี้เข้ามาชิดหน่อยมัน
แต่อย่างพวกเรื่องกระเป๋าเนี่ยผมขอราคาคร่าวๆสักนิดหนึ่งพี่ไม่ต้องบอกเป็นใบก็ได้ราคาประมาณไหนถึงประมาณไหนพี่
ก็เอาเดทก่อนนะเดทตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ยัน หกพัน แต่ยังถ้าเกิดทำไมเดทเนี่ยก็อาจจะ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ก็แล้วแต่แล้วแต่อย่างเนี้ยอาจเจอน้อยพบเจอน้อยเป็นป้ายแบบอ่าทัวร์แบรนด์เนี่ยเป็นป้ายของเขาเนี่ยผมอาจจะขายเนี่ยชุดผมซื้อมากี่บาทไม่รู้ผมอาจจะขาย
อืม ครับ
สี่พัน อ้าวทำไมถึงขายพร้อมกองแบบขายเท่าราคาพวกนี้เลยล่ะเพราะว่าเจอน้อยกว่าสังเกตว่าสังเกตว่าทั้งหมดเนี่ยมีมันใบเดียว
อืม ครับแต่ส่วนมากที่เราเก็บผ้าบางก็จะเป็นพวกรีวายซะส่วนใหญ่
มีรีวายนะครับ สาม ดี นะครับแต่ว่าอีกอย่างที่กำลังเก็บกำลังบ้าข้างมาเลยเนี่ยก็เป็น ยู เอส เอ็ม ซี เป็นประมาณเนี่ยครับคือมันเป็นเลยองที่ถูกลืมคนเราเนี่ยลืม
อันนี้อันนี้จะเรียกผ้าบางได้ไหม
ผมต้องเรียกสามเนื้อพอมันพอมันมันบางนะมันบางมันบางนะพี่ดอสไม่ใช่
อ่า ไม่อย่างผ้าห้าสิบผ้าทรายเนี่ยเขาเรียกผ้าบางไหมพี่
มันเรียกสามเนื้อเขาเรียกกันผ้าสามเนื้อ
ไม่อย่างผ้าห้าสิบห้าสิบอะจะเป็นผ้าทรายใช่ไหม
เขาเรียกผ้าบางใช่แต่พอเนี่ยผมถามว่าไอ้ผ้าห้าสิบบางตัวยังไม่บางเท่าวันนี้เลยบางขนาดนี้อ่ะทั้งที่ว่าเป็นผ้าสามเนื้อเพราะจริงๆแล้วรวมกันได้หนึ่งร้อยเหมือนกันผ้าห้าสิบห้าสิบรวมเป็นหนึ่งร้อยผ้าร้อยคือหนึ่งร้อยแล้วแต่ยังเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะมีโพลีเตอร์เท่าไหร่อะโพลีเตอร์ถือว่ามีสามสิบห้ามีระยองสิบห้าแล้วของมีอ่า cotton cotton
ครับใช่ ครับ โพลี่ อาคาตัน
ห้าสิบสมมติก็รวมเป็นหนึ่งร้อยก็เป็นผ้าสามเนื้อแต่ผมเริ่มมาเก็บจริงจังก็เมื่อนี่แหละเนี่ยผมชอบมันคือว่ามันเกี่ยวกับพวกแนวทหารคือชอบอ่าเป็นเสื้อที่ถูกลืมระยองนะแล้วก็แนวพวกนี้นะพี่ดอนหน้าเหมือนเก็บก่อนได้เปรียบผมซื้อไว้ตัวนึงเนี่ยสมมติว่าตีไม่เกินสามพันห้าแต่อนาคตมาเหมือนผมสามนี้เมื่อก่อนผมซื้อไว้ไม่เกินตัวละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่เกินตัวนี้เป็นแสนไปแล้วแต่ว่ามันมีราคาใช่ไหมพี่
อ่า ครับ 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 ใช่ ใช่ครับ
ผมก็เลยมาเก็บแบบนี้ไงเก็บเยอะก็เก็บไปหลายตัว เนี่ยพี่อย่างเงี้ย สวยไม่แพ้เลยไหม
อืม
เนี่ย ผมก็อยากจะบอกเด็กแบบรุ่นหลังด้วยว่าเงี้ยเก็บอย่างที่เราชอบได้เปรียบเหมือนบางคนนะเก็บพวกหลายวิว
อ่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบางวันมันแพงขึ้นมาเอง
บางคนเก็บหลายวิวพอหลายวิวขายไม่ออกปุ๊บสมมติไม่ได้ว่านะขายขายขายแบบเนี้ยคนเริ่มมาหันเล่นมานี้ปั๊บเนี่ยคนที่ขายวิวก็จะกลัวแหละไปเทขาย
ครับ ใช่
แต่ลองดูพวกทางสายใต้ที่เขาเก็บเหนียวเหนียวจริงๆลองไปถามซื้อเขาดิราคาก็ไม่มีลงหรอกเพราะว่ามันมาตรฐานจริงๆหลายวิวก็เป็นหลายที่ว่าผมชอบมีโอกาสผมก็จะเก็บ
ครับ ใช่ <laughs> จะเก็บอีกรอบ
เก็บอีกรอบหนึ่งทั้งที่เมื่อก่อนเขาเก็บเยอะแล้วขายออกไป
<laughs> ไหนสามดีเดี๋ยวให้ให้น้องมันดูนิดนึงพี่อ๊อฟ
น่าได้ดูสามดีก่อน
อ่าเนี่ยอย่างที่พี่เขาเก็บเขาเก็บถามว่าจะเรียกว่าทุกแนวได้ไหมก็ทุกแนวนะแต่ถ้า
จริงๆจริงๆนะผมผมอุ้มไปเองลองถ้าไม่ใช่รายการพี่ดอนนะแล้วผมไม่บอกนะเขานึกว่าเขานึกว่าสามดีเนี่ยผมคงจะเลิกเล่นแล้ว
ครับ
ผมไม่เลิกหรอกก็ผมซักที่คอมาก็พอมันครั้งแรกผมซักสามดีมาเนี่ยแต่คือบางครั้งเนี่ยผมอยาก
ไหนไหนไหนขอดูลายที่คอหน่อยลายไหนลายไหนลายแรก
เดี๋ยวผมผมลืมแล้ว
เอา <laughs> อ่าดู
เนี่ยใช่ไหม มันมีสามดีเบไหมเบมันมีไหมครับไม่ใช่สามดีไหม
อยู่ไหนพี่ผมยังไม่
หรือว่าตรงนี้ผมจำได้
อ่าอยู่ฝั่งนี้
เนี่ย
<laughs> อ่า
ผมซักทีแรกก็เพราะว่า
เป็นหลักกิโลใช่ไหม
ก็เป็นป้ายของมันนี่แหละครับอ่าเป็นป้ายของมันนี่แหละเป็นโลโก้ของมันนั่นแหละ
อ่า ยอมสักขึ้นคอเลย
ใช่ก็เพราะว่าก็ชอบมันแต่ว่า
เออ รักจังเออรักจริง
แต่ว่าพอร้านลงเฟซตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เอาพวกนี้ลงเท่าไหร่นะก็คือว่าไม่ค่อยเอาลงเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เยอะเยอะ
ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวให้พี่ออฟเนี่ยช่วยบอกราคาเสื้อแบบว่าไม่ต้องทุกตัวแล้วกันขอเป็นบางตัวที่แบบว่าพอบอกได้แล้วก็พอจำได้เนาะว่าราคาประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับบางคนนะครับเขาถึงบอกว่าต้นทุนไม่เท่ากันนะครับไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะซื้อถูกซื้อแพงนะครับหรือว่าอาจจะซื้อมาหลายทอดแล้วนะครับมาแล้วมันกลายเป็นเหมือนราคามันขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือมันต่ำลงมานะครับขอไม่เป็นราคากลางแล้วกันขอเป็นราคาที่พี่ออฟได้ซื้อขายมาแค่นั้นดีกว่า
ได้ครับ
นะครับขอให้น้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยอย่างน้อยผ้าบางถามว่าราคามันลงไหมราคามันขึ้นได้ไหมนะครับเดี๋ยวให้พี่ออฟช่วยอธิบายให้นะครับพี่ออฟเดี๋ยวเอาอย่างตัวนี้เลยพี่
อันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเท้าความของพี่ดอต่อยไปก่อนนะว่าว่ามันตกต่ำลงไหมจะขึ้นได้ไหมผมบอกเลยว่าขึ้นได้อยู่ที่คนใส่และให้ความสำคัญกับมันอย่างตอนเนี้ยผมให้ความสำคัญพระบางที่เป็นหลายรีวายเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงสองหมื่นหรือมันอาจจะไม่ถึงหมื่นนั่นแล้วแต่เขาจะขายเราหรือบางคนอาจจะบวกมาไล่ทอดอาจจะต้องคนนี้ซื้อมาตั้งแต่แปดพันมาอยู่ที่พี่หมื่นสองขายผมมาหมื่นสี่แล้วแต่แต่ผมมีราคาในใจผมราคาในใจผมเนี่ยผมคิดเลยว่าเนี้ยร่อนทองแบบเนี้ยเขาขายกันสองหมื่นกว่าแต่นี่ร่อนทองโอเคอาจจะไม่ได้สวยเมื่อร่อนทองผ้าบางแต่ว่ามันเป็นร่อนทองผ้าบางเขาจะเป็นรีวาย
ครับ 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 อ่า ครับ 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 ใช่
ผมให้ความสำคัญรีวายไว้ที่หมื่นกว่าบาทผมกล้าซื้อ
อ่า
คนอื่นอาจจะซื้อแปดพันเรื่องของเขาบางคนอาจจะซื้อกล้าซื้อไปสองหมื่นกว่าผมอาจจะซื้อไม่ถึงแต่ผมซื้อเนี่ยอย่างแบบเนี้ยผมซื้อมาในราคานะพี่นะผมซื้อหมื่นหก
อ่า อ่า
แต่อย่างตัวเนี้ยผมซื้อใน eBay มาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมซื้อหมื่นสี่
อ่า
แต่ถ้าวันนั้นเขาขายประมาณแปดผมอาจจะไม่ซื้อก็ได้หรือผมอาจจะซื้อก็ได้เพราะอยากจะเก็บคู่มันอยู่ที่เรานะครับพี่
อ่า อ่า นี่มันก็เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเสื้อคู่ได้
มันอยู่ที่เราครับ ใช่มันอยู่ที่เรา
นะครับแล้วถามว่ามันไม่ได้แค่มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็เป็นของรีวายด้วยมันก็เลยทำให้
มันมันเวอร์แวร์พี่มันทั่วโลกคือใครๆก็ต้องรู้จักรีวายอะ
ดู อ่าคือมันก็ดูดีมีราคา
เราเจอแต่กางเกงกันใช่ไหมกางเกงเนี่ยเจอเยอะมากแต่ถ้าว่าเสื้อรีวายคำว่าเสื้อรีวายเนี่ย
ใช่พี่ อย่างเนี้ยอ่ะพี่อ๊อฟอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟประมาณเท่าไหร่พี่ประมาณเราก็ได้ไม่เราไม่ต้องไปแบบว่าเป๊ะเรื่อง
ก็ตอนก็ตอนซื้อเข้าเนี่ยมันน่าจะประมาณสองหมื่นแปดก ประมาณประมาณแล้วนะประมาณหรือว่าอาจจะสามหมื่นสองก็จำไม่ได้แล้วแหละมันนานแล้วแต่ว่าจะให้พูดถึงราคาขายไหมพี่ราคาขายคือตอนนี้ก็ยังไม่มีราคาแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาให้สามหมื่นห้าสามหมื่นแปดเราอาจจะขายเพราะเรื่องเรา
อ่าประมาณอ่าประมาณ ครับ
เพราะว่าราคามันอาจจะขึ้นแล้วเพราะว่าเราใส่จนมันขึ้นซื้อมาตอนแรกพี่ดอยเชื่อไหมผมซื้อพวกนี้มามีแต่คนว่าว่าโอ้โหตัวมึงกบาลอ๋อมึงซื้อแบบนี้มึงซื้ออย่างอื่นไม่ดีกว่าแล้วสรุปแล้ววันเนี้ยไอ้เสื้อที่ผมซื้อมาเนี่ยหมื่นกว่าบาทนะผมเคยขายล่าสุดอะผมขายได้สามหมื่นสามลอนทองนี่มันคือเรื่องแล้วก็คือว่า
ครับ อืมแบบลายนี้เหรอพี่
ใช่ครับผมขายได้สามหมื่นสาม
อืม
แล้วก็น้องคนนี้ก็เป็นคนที่ว่าเล่นของจัดด้วยแล้วก็ซื้อผมไปสามหมื่นสามสีน้ำเงินรอนทองเนี่ยผมขายไปเนี่ยผมซื้อเข้าตอนนั้นสองหมื่นสองมีคนมาซื้อผมสองหมื่นแปดก็คือว่าทำไมล่ะทำไมตอนที่เขาขายสองหมื่นสองแล้วขายในเฟซเลยนะไม่มีคนซื้อแต่พอผมซื้อมาแล้วปั๊บคราวนี้มาซื้อจากผมเพราะอะไรเพราะเราเล่นให้มันมีราคาได้ไม่ใช่ว่าไปเล่นตามที่ว่าคนอื่นเขาเล่นแล้วมันจะไม่มีราคาเราต้องเล่นที่มันให้มันมีราคา
นี่ อ่า อ่าครับผม อ่า
ไม่ใช่เล่นแบบที่เขามีราคานั่นประมาณนั้น
นั่นแหละถูกต้องอ่าแล้วอย่างตัวนี้อะพี่
ตัวนี้ผมซื้อเข้าหกหมื่นครับ
นี่
หืม
ประมาณประมาณห้าหมื่นแปดถึงหกหมื่น
เนี่ยตากล้องยังตกใจเลย <laughs> อ่าเนี่ย
แล้วก็ผมยินดีจะซื้ออีกถ้ามันมีนะยินดีจะซื้ออีก
อ่าคือ
เพื่อเพื่อมีคนที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วเขาลองใจผมว่าเงี้ยถ้ามีไซส์มีสวยส่งมา
อ่า อ่า คืออยากขายพี่ออฟ พี่ออฟซื้อเท่าไหร่
ก็ต้องผมต้องดูอะอย่างเงี้ยอย่างที่ผมกล้าซื้อคือหนึ่งเนี่ยสภาพเทพเลยป้ายครบโดนตัดป้ายขาวไปป้ายเดียวผมไม่ซีเรียสพอโดนตัดต่อไปมันอาจจะไอ้ฝรั่งมันอาจจะขันโค้งขันคอมันก็ไม่รู้
อ่า เพราะมันเป็นป้ายกระดาษ
มันเป็นป้ายกระดาษหรืออาจจะขาดไปแล้วก็ไม่รู้แต่ถ้ามีใครแต่ต้องบอกก่อนนะบางครั้งอ่ะผมกล้าซื้อวันนั้นเพราะผมยังไม่มีบางครั้งพอมีคนมาขายผมผมอาจจะซื้อถูกกว่านั้นนิดหน่อยเพราะว่าผมมีแล้ว
อ่า ครับผม
หรือถ้าเกิดเขามีป้ายครบผมอาจจะซื้อแพงก็ตัวนี้มันก็คือสิทธิ์ของผม
อ่าใช่
ผมกล้าซื้อคือถ้ามีอีกก็บอกผม
เอามาขายพี่ออฟได้เลยครับ <laughs> ใครมีนะเอามาอ่า
รีวายนะ
แล้วอีกป้ายหนึ่งคืออะไรพี่ที่ที่เขาบอกว่า
แบบนี้ครับแบบ
ตัดไป
แบบนี้
นี่จะเป็นป้ายนี้
อ๋ อ
อ่าเนี่ยมันจะเป็นป้ายกระดาษแบบนี้ก็คือมันแบบมันเป็นกระดาษผสมอ่ะ
ป้ายกระดาษ นะแล้วก็มีเนี่ยก็มีจะมีเลสแท็บ
เนี่ยแล้วมันจะยุ่ยได้ง่าย
จะมีเลสแท็บอยู่ด้านนี้นะถ้าเป็นยุคเจ็ดศูนย์จะมีเลสแท็บอยู่ด้านด้านข้างเสื้อแล้วพวกนี้มันจะเย็บข้างหมานะรุ่นเก่าจะเย็บข้างหมา
อ่า นี่แล้วเดี๋ยวดูป้ายนี่นะครับมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม
ไม่เหมือนกันนะเหมือน
นี่สามตัวนะครับคือสามรีวายเหมือนกัน
มีป้ายแขวนอีกดูป้ายแขวนนี่ป้ายแขวนอีก
อ่าเห็นไหมนี่
มีป้ายแขวนอีกอะไรอีกหลายอย่าง
อ่า เนี่ยมันศึกษาได้แล้วมันน่ามันน่าเล่นมันน่าลุ้น
เนี่ย
มันต่างกันไงครับพี่แบบปีหรือว่าไงพี่แบบ
เนี่ย มันก็อาจจะที่ว่าทำอาจจะออกมาในปีเดียวกันอันนี้เดาอาจจะมาออกเจ็ดศูนย์เนี่ยอย่างมันเนี่ยก็คือว่าเราก็ดูอย่างเงี้ยอย่างมันเนี่ยมันเป็นแปดศูนย์และป้ายก็ทำออกมาใหม่อย่างพวกเนี้ยถามว่าเป็นป้ายตอนปีเจ็ดศูนย์ก็อาจจะมีสองป้าย
ครับผม ครับ
ลายนี้อาจจะใส่ป้ายนี้ลายนี้อาจจะใส่ป้ายนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้กำหนดมาให้แบบไหนยังไง
แล้วแล้วอย่างตัวนี้เนี่ย
ตัวนั้นก็เป็นก็เป็นเหมือนกัน
อันนี้มันจะออกแนวแบบว่าผ้าบางไปเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้มันก็เป็นแบบออกการ์ตูนหน่อยนะก็ลาเกียนก็มีราคาเหมือนกันก็ซื้อเข้าตัวก็หมื่นหกหมื่นห้า
ประมาณ อืม
ก็ได้อยู่แต่ตอนหลังมาซื้อได้อีกตัวซื้อได้แปดพันแต่ตัวแปดพันน่ะโสมสภาพมันเอ้ยได้แปดเออหมื่นสองมั้งหมื่นสองหรือแปดพันจำได้แต่สภาพมันก็โสมหน่อยแต่ก็คือว่าประมาณนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมั้ยเก็บยังเนี่ยดูแล้วไซส์ผมก็ไม่เหลือนะพี่ดอนนะเรามีลูกเราไม่เอาเปรียบลูกเราก็ไซส์
อืม อืมนี่ของเด็กนะครับ
ของเด็กครับ
ตัวเท่าไหร่พี่อย่างงี้
อย่างนี้ผมซื้อเข้าน่าจะสี่พันห้าน่าจะไม่ผิด
โหนี่ขนาดของเด็กนะครับ
ครับอันนี้น่าจะหกพันแปดอันนี้เดาอันนี้ก็คือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยครับนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเห็นไหม เนี่ย
อ๋อ
อย่างนี้ก็เป็นป้ายเนี่ยมั้ยป้ายแล้วออกมาปีเดียวกันเหมือนกันเห็นไหม
มันใส่พ่อลูกนะ
เนี่ยใช่เคยใส่พอลูกไว้แล้วก็จะมี red tag เหมือนกัน Two Horse Band มาสองตัวดึงเกง
อ๋อ
Two Horse
ข้างๆมีเหมือนกันด้วย
นี่ไง
อืม
เนี่ยมีเหมือนกันเห็นไหม แล้วก็คือเนี่ยสภาพขาดเคิร์ดก็ก็ขาดก็ก็รับสภาพขาดมาด้วยนะแต่ก็รับสภาพ
นี่ เท่าไหร่พี่อย่างงี้
ตัวนี้ผมซื้อมาตัวนี้ซีเบน่าจะหมื่นหมื่นสี่หรือหมื่นสองนะประมาณนะ
อ่ะเนี่ยหมื่นตีทั้งหมื่นกว่าบาทอ่ะ
อาจจะกว่านั้นแต่จำแต่จำได้
แล้วคิดดูเนี่ยยังมันคืออย่างเงี้ยถ้าคนเล่นเนี่ยอ่ะเห็นไหมเขาก็ยังเก็บเนี่ยขาดขาดรูๆนะครับเนี่ยเสื้อเด็กนะครับเนี่ยผมให้ดูนะครับสวยจริงๆนะครับเนี่ยแล้วอยู่ที่ความชอบแล้วนะครับว่าบางคนจะเล่นแบบไหนนะครับหรือว่าชอบแบบไหนนะครับมันเป็นแบบไหนคือเนี่ยบางทีอย่างเงี้ยอย่างที่เขาเก็บเนี่ยมันไม่ใช่แค่แนวเดียวนะครับก็ยังมาคุยกันได้นะครับว่าแบบไหนชอบแบบไหนทางแบบไหนอะไรแบบเนี้ย
ลูกขอลูก รูปยุงหลัง
เรามาถามกันได้ว่าสอบถามก็ได้เบื้องต้นนะครับว่าพี่แบบเนี้ย
ไม่ห่วงวิชา
ราคาประมาณเนี้ยผมซื้อได้ไหมราคาประมาณนี้หรือสมมติเนี้ยอย่างวันเนี้ยได้ดูนะครับวันเนี้ยผมยังไม่รู้นะคือเดี๋ยวกลับไปแล้วก็น้องๆตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับลงอันอีกประมาณสักสามวันถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าสมมติเนี่ยอย่างเสื้อตัวเนี้ยอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยวันเนี้ยพี่ออฟพูดไปประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าสองหมื่นนะในราคาที่พี่ออฟพูดไปวันข้างหน้าเนี่ยอีกประมาณสักเดือนหนึ่งบางคนอาจจะมาดูในนี้ปุ๊บเฮ้ยวันนั้นพี่ออฟบอกว่าหมื่นกว่าบาทวันเนี้ยผมเจอสองหมื่นกว่าแล้วนะครับมันจะกลายเป็นมูลค่าเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ถ้าบางทีถามว่าราคาจะตกหรือราคามันจะ
อะไรรู้ก็บอกหมด
drop ลงอันนั้นก็อยู่ที่คุณภาพเสื้อด้วยว่าเป็นแบบไหนนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมพามาคือมาดูของที่พี่ออฟแกเก็บไว้แบบมีมีครบทุกอย่างนะครับ
โอ
เห็นไหม้เป็น detail แกเลย
เนี่ยก็คือจะเก็บอย่างไรเนี่ยถ้าหมีอยู่ในลายเสื้อแพงแค่ไหนก็จะเก็บตังค์ซื้อมันให้ได้เพราะชอบจริงๆราคาไม่ได้อยู่ผมไม่เล่นตามท้องตลาดว่าตลาดเขาเล่นกันแค่นี้ไม่ใช่หายากสภาพดีแล้วก็เขาเรียกว่าใจตัวเองมีความต้องการ
เคยเห็นไหมพี่ลายเนี้ยที่อยู่บนเสื้อ
แต่คิดว่าน่าจะมีนะแต่มั่นใจมันที่ลืมก็มีแต่หลายเมืองมีแน่หลายที่เป็นเมืองที่ว่าอยู่ด้านนอกมีหลายเมืองนะเป็นเป็นเมืองนะมีในแง่นะก็คือว่าเนี่ยหลายมันนะก็คือว่าก็เก็บ
อืม
เนี่ย ก็เก็บ ถึงเป็นไซส์เด็กก็เก็บ
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรนะมีหมวกพี่ออฟนะครับเดี๋ยวให้พี่ออฟให้พี่ออฟเอาหมวกมาให้ดูหน่อย
หมวกหมวกอะไรดีพี่หมวกเป็นแบบรีวาย
หมวกรีวายไง
อ๋อหมวกรีวายก็แบบ
พี่มาทางรีวายแล้ว
อ๋อได้ครับถ้าถ้ารีวายก็เนี่ยครับมันก็มีไล่แบบนะมีไล่ทรงเนี่ยมันมีไล่แบบไล่ทรง
แกเก็บนี่ แกเก็บหลายอย่างเลยนะครับไม่ใช่แค่เสื้อนะครับตั้งแต่พูดหยาบๆนิดนึงนะครับตั้งแต่หัวจดเท้านะครับหรือหัวจดตีนเนี่ยรีวายทั้งตัวครับ
ชอบอย่างนั้นเนี่ยครับก็ยังคงเป็นเนี่ย แต่เมื่อก่อนมีไล่ใบนะพี่ดอสเนี่ยอีกใบนะก่อนมีไล่ใบนะก็ขายขายเลี่ยมหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะพี่ อันนี้มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
อันนั้นก็เป็นพวกยุคสามศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์นะสองศูนย์นะ
แบบลึกๆ
พี โอ ดับเบิลยู เดซิเม แล้วเนี่ยก็คือว่าเนี่ยก็รีวายทั้งหมดก็คือว่า มันมีอีกอะเอ้มันมีอีกแต่ว่ามันก็ขายมั่งอะไรมั่งก็หรือว่าอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวก็ต้องดูอีกอะ
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนแกบอกว่าแกเก็บมากี่ใบนะพี่
ก่อนผมซื้อนะผมคิดว่าผมก็ซื้อผมไม่ได้ไปเลยว่าซื้อก่อนเพื่อนหรอกแต่ผมเคยซื้อสมัยนานแล้วพี่แค่ใส่ผมว่าผมซื้อหกพันตอนนั้น
สมัยก่อนนะครับกี่ปีพี่
สมัยก่อน ก็ได้กับแฟนเข้าประมาณเจ็ดแต่มาเจ็ดปีแล้วก็ตอนที่ว่ายังไม่ได้แต่งงานกันซื้อแล้ว
เจ็ดปีที่แล้วหกพัน
หกพันน่ะ
ปีนี้ล่ะ
ชั่วโมงนี้ซื้อเข้าไปหมื่นแปดสองหมื่น
อ่า
สองหมื่นห้าเขามีที่ซื้อเข้า
กำไรหนึ่งเท่าตัวครับแต่ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าถ้าสมมติอยู่ในมือคนชอบอะถามว่าถ้าสมมตินะพี่อ๊อฟแกไม่ขายถามว่าวันนั้นน่ะเขาซื้อมา หกพัน ถ้าวันนี้มีคนขอซื้อเขา สองหมื่น สามหมื่น กำไรแม่งคำว่าเกินเท่าตัวเนี่ยแต่ถ้าสมมติแกไม่ขายก็ซื้อไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ แต่ไม่ได้ว่าเก็บแล้วก็ไม่ได้ว่าคิดว่าเก็บก่อนได้เปรียบนะแต่เราดูลักษณะมันเหมือนอย่างเงี้ยพี่ดอสเวลาผมเล่นผมจะบอกเด็กๆที่ว่าดู
ถ้าซื้อไม่ได้นะ
YouTube ของพี่
อ่าโอเค
ผมจะบอกประมาณว่าเงี้ยเราลองมองดูดิว่าเงี้ยเราเนี่ยปัญญาอ่อนไปซื้อมาหกพันเนี่ยเราเราถามว่า
คือมันดูเหมือนหมวกแก๊ปธรรมดาใช่ไหม
อ่าแต่แต่นั่นแหละหนึ่งยีนสองการเย็บสามเนี่ย
อืม
detail ไม่ว่าจะเป็นป้ายไม่ว่าจะเป็นนี่ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังตัวปรับมันสวยหมดอะผมมองว่ามันสมราคาผมเลยกล้าซื้อมาแล้วสรุปแล้วก็คิดไม่ผิดจากวันนั้นที่ซื้อวันนี้มาเป็นราคาสองหมื่นกว่าผมนี่เลยแบบว่าเหมือนเทพเลยแต่ทั้งที่ว่าจริงๆอะผมซื้อตามใจตัวเองนะสุดท้ายวันนี้มันมีราคาแพงเหมือนเสื้อผมเนี่ยผมซื้อตัวเนี่ยหมื่นกว่าบาทสองหมื่นแต่สุดท้ายเพราะตอนนี้มันเป็นสามสี่ห้าหมื่น
ครับ ครับ อืม ขนาดตัวเนี้ยอ่ะเนี่ยอย่างน้องผมเนี่ยตากล้องเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เล่นเสื้อไม่ได้อะไรแต่ถามว่าเนี่ยพอบอกหกหมื่นเป็นใครใครก็ตกใจเนี่ยแค่เสื้อ
ตกใจนะ ตอนแรกผมก็ตกใจนะแต่รู้แล้วไหมทำไมผมถึงหายตกใจผมก็เลยมาดูเสื้อผมดูสกรีนผมดูป้ายผมดูการเย็บผมดูทุกอย่างเนี่ยจนเรามองตัวเลยว่าเงี้ยเสื้อลึกถึงและก็มีได้น้อยก็ถามคนใหญ่ด้วยว่าเงี้ยลายนี้เป็นยังไงมีไหมครับจนก็เลยรู้มาว่ามันมีน้อยเพราะนั้นแหละผมถึงกล้าฝากซื้อแล้วผมจ่ายสองงวดผมไม่ได้มีคนไปตามผมจ่ายสองงวด
สวย เนี่ยคือชอบจริงๆไง
ชอบจริงๆแล้ว
อย่างที่อย่างที่พี่เอาบอกว่า
เจ้าของเสื้อเขาก็ให้ผมนะจ่ายสองงวดผมก็เลยได้มา
สองงวดก็งวดละสามหมื่นนะไม่ใช่น้อยนะเออไม่ใช่น้อยนะครับงวดละสามหมื่นผ่อนรถยังเดือนห้าหกพันเลยมอไซค์อ่ะใช่ไหม
ใช่ ชอบมันเกินความบรรยายชอบ
เนี่ยอย่างเงี้ยคือมันสวยอ่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะบางทีคน
นี่เป็นรอบล่าสุดได้ไม้ตวงนะแต่ว่าน้องอยู่ที่น้องชายนะล่าสุดนะน้องชายซื้อไม้ตวงลายเดียวกันเลยก็ยังคงซื้ออยู่มีก็ซื้อคือมีก็ซื้อ
ล่าสุดล่าสุดได้มันเท่าไหร่พี่
แต่ล่าสุดเนี่ยได้ได้จากพี่ชายที่เขาพี่ใจเบมาเนี่ยได้มาสองหมื่นมันก็บอกตรงๆเลยนะ
ครับผมครับผม
มันก็แพงไหมแต่ว่ามันก็มีข้อเสียบ้างว่าก็ก็เสื้อก็มีค่ามีอะไรก็คือว่าตามสภาพไอ้อย่างแบบนี้ที่ว่าซื้อแพงได้เพราะว่ามันมีตั้งนี้อะไรมีเลยอ่ะ
อ๋อครับ ใช่นี่คือแบบมันเขาเรียกว่าสภาพเต็มอ่ะพูดง่ายๆ
อืมตอนนั้นนะพี่
อ่าคือสภาพแบบไม่ต้องหาว่าเฮ้ยมันจะมีตำหนิอะไรนะครับคือคือเหมือนเอาง่ายๆถ้าสมมตินะบางท่านนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยอาจจะซื้อประมาณสักห้าหมื่นนะครับแต่อย่างพี่อ๊อฟเนี่ยซื้อที่ซื้อหกหมื่นพอได้สภาพนะครับเนี่ยแล้วคือแบบว่าเก็บอย่างเงี้ยคือมันจบพูดง่ายๆคือมันจบ
แล้วเนี่ยถามราคาในใจผมถ้าถามว่าแล้วอย่างนี้จะมีราคาไหมครับถามผมก่อนว่าเงี้ยตอนเนี้ยมีคนทักมาซื้อผมนะแต่เอาง่ายๆว่าผมยังไม่ได้ขายแต่ในใจผมผมคิดไปแล้วว่าเงี้ยตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยเจ็ดหมื่นสมมติกันนะแต่อะไรหนึ่งไหมผมไม่ขาย
ครับ ผมผมคิดว่ามันมันก็เหมือนดูมันดูน้อยไปเนอะเหมือนคนลงทุนอ่ะหกหมื่นบาทนะครับแล้วกำไรหนึ่งหมื่นบาทอ่ะนะแล้วในการที่เราเก็บมาแล้วรักษาสภาพมันมาจนถึงทุกวันนี้
ผมไม่ขาย แต่ก็มีคนรักชอบเลยนะอย่างเรารักชอบกันมันก็อาจจะให้ได้ไม่ไม่อ่ามาไว้เรื่องนึง
ครับผมใช่ อาจจะไม่ได้คิดค้ากำไรอะไรมั้ง
อ่าอ่าขอพวกกันอะไรแบบเนี้ยขออะไรไปกินเหล้ามาแต่ว่าได้เอาเยอะไหมแต่พวกกันอะไรแบบเนี้ยเอาหนี
อ่าครับ ครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีเมื่อกี้ให้ดูหมวกแล้วนะให้ดูหมวกแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมต้องกระชับนิดนึงนะครับพอดีพี่ออฟอะมีติดงานไป รถ
วันนี้ไปรถงานรถครับรถ
งานรถด้วยนะครับแต่แกก็ยังแบ่งเวลามาให้ทางเรามาดูเนี่ยเพราะว่าผมบอกกับพี่อ๊อฟเลยว่าพี่ผมขอเข้ามาถ่ายหน่อยเพราะว่ามีแบบว่าพี่ๆน้องๆหลายท่านนะครับอยากจะแบบว่าดูของเก็บพี่อ๊อฟบ้างให้ผมมาหน่อยมาหาอ๊อฟบางควายหน่อยนู่นนี่นี่นั่นผมก็เลยมาแล้ววันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวดูให้กันเต็มอิ่มเลยแต่ผมขอกระชับนิดนึงนะครับอันนี้ผมอิ่มแล้วนะครับ
อ่า ครับ
<laughs> ผมอิ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูกางเกงเป็นอย่างสุดท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวพี่อ๊อฟจะได้เดินทางนะครับแกได้ไม่ต้องรีบด้วย
มีงานวีลำลึกก็เลยต้องไปไปรถ
อ่าเดี๋ยวให้พี่อ๊อฟกางเกงแกเก็บอาจจะดูไม่ไม่ได้เยอะตัวแต่ทีเด็ด
มีพี่แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลามั่งยิงไปดูกันที่บ้านมั่งอันนี้มันอยู่มันอยู่อันนี้มันอยู่ที่ร้านนะพี่มันก็ยังว่าเนี่ยมันก็ยังยังกางเกงเก็บนี่ว่าเน้นว่าถ้าเกิดถ้าไม่เน้นกางเกงมันก็เยอะนี่ว่าถ้าเน้นเป็นบิ๊กมันก็ประมาณนี้ครับเก็บก็คือไม่ต้องสนใจว่า
ได้พี่ได้ บิ๊กไม่บิ๊กคือยังไงพี่บางคนอาจจะยังไม่รู้
จะ อ๋อก็หลักๆเลยพี่หลักๆเลยบิ๊กมันก็จะมี
อ่า นี่มาดูที่ป้ายนะนี่นี่นี่
red tab นะครับจะมี red tab เนี่ยนะอย่าง red tab เนี่ยมันก็ใช่มันก็อีมันก็อีอีตัวใหญ่แล้วล่ะเนี่ย
เป็น E ตัวใหญ่เป็นคือถ้าเรียกง่ายๆเขาเป็น
เนี่ยยัง
E ตัวใหญ่
ยังดีไซน์เนี่ยเนี่ยว่าอีตัวใหญ่แล้วล่ะ
อ่าก็เลยเรียกว่าเป็น Big E
ครับแล้วก็หลักๆเลยก็พวกตะเข็บตะเข็บนี่มันก็จะเย็บซิงเกิลไม่ใช่ลูกโซ่นะแล้วก็กระดุมกระดุมก็จะเป็นกระดุมเบอร์เดียวเนี่ยจะเป็นกระดุมเบอร์เดียวเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้เป็นไอ้นี่ล็อตห้าศูนย์หนึ่งไม่ตอกอันนี้ห้าศูนย์ห้าตอกตัวเข
อืม
หลักๆเลยนะแล้วก็ลิมมันก็ต้องดูลิมอีกเนี่ยหลักๆก็คือบิ๊กอีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยลิมเย็บซิงเกิลทั้งคู่เนี่ยทั้งสองด้านเพราะว่าถ้าเกิดเป็นบางตัวมันจะเย็บลูกโซ่นั่นแหละเย็บเนี่ยซิงเกิลทั้ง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 คู่เนี่ยหลักๆง่ายๆแล้วเดี๋ยวถ้ามาแยกรุ่นก็ค่อยมาแยกว่ามันมีห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ามันมีหูเบี้ยงเนี่ยหูเบี้ยงอันนี้หูตรง
อืม
อ่าล็อตห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือว่าก็คือว่าได้ก็ไม่ได้สองซี่แล้วเนี่ยเราก็คือว่าซิงเกิลเอลเนี่ย V-stitch เนี่ย V-stitch ก็คือตรงเนี้ย
อันนี้ให้พี่ออฟให้ความรู้นิดนึง
ครับ
อืม
อันนี้มันเป็นห้าศูนย์ห้าแต่มันมีไอ้ข้างบนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอ้เนี่ยห้าศูนย์อะไรวะห้าศูนย์หนึ่ง แซด เอ็กซ์ เอ็กซ์ มันเป็นฐานฟอร์ต่อตัวต่อจากตัวห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ก็คือนี่คือว่าเนี่ยอย่างตัวนี้ก็ก็คือใช้ได้หนังคอก็มีพี่แต่อยู่บ้านหนังคอม้าก็มีแต่อันนี้เป็นป้ายประเก็นแล้วพอเป็นป้ายประเก็น
ครับ
red tab ก็จะเป็นสองหน้าถ้าเกิดถ้าเป็นหนังคอม้ามันจะ red tab หน้าเดียว
อืมเนี่ยผมถึงบอกไงว่าตั้งแต่หัวจดเท้าจริงๆเนี่ย
ก็มีอีกแหละมันมี สภาพก็จะเก็บเต็มๆมานะให้มันใหม่ๆหน่อยอะพอลาแต่ถ้าใส่ก็เนี่ยจะขายมันก็ง่ายอะพอลาเก็บสภาพสภาพซื้อก็เก็บแต่ว่า
แต่ตัวหนึ่งราคาประมาณยังไงพี่
ยางตัวนี้มันก็ประมาณหกหมื่นถึงแปดหมื่นนะยางตัวนี้มันก็มันก็ต้องข้ามแล้วล่ะข้ามแสนแล้วล่ะแต่เมื่อก่อนมันถึงมาหรอกเมื่อก่อนมันคือ
เออ เนี่ยถามว่าผมถึงไม่กล้าใส่ไงต่อให้ผมมีนะครับคือถ้าสมมติอย่างเงี้ยอ่ะไม่กล้าใส่
กลัวเสีย
อ่ากลัวเฮ้ยไปนั่งแม่งแบบไปเกี่ยวมั่งไปอะไรมั่งเนี่ย
เนี่ยอย่างมันเนี่ยขาสั้นก็เก็บเก็บหมดนะเนี่ยขาสั้นก็มี
ขาตั้งนี้เท่าไหร่พี่
อย่างงี้ก็ซื้อตอนนั้นน่ะมันประมาณสี่ห้าพันนะนะแต่ตอนนี้มันได้มาแล้วตอนนี้มันอาจจะเจ็ดแปดพันแล้วเกือบเกือบหมื่น
ขาสั้นเนี่ยนะอื
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ฮะมันกระเป๋าใหญ่เป็นห้าศูนย์ห้าบิ๊กอีกระเป๋าใหญ่ต่างหากแล้วสำคัญที่สุดเลยก็คือว่ามันเป็นบิ๊กลิมนะ
ม อืม
ถ้าเป็นห้าศูนย์ห้าบิ๊กไม่ลิมเนี่ยมันก็อืมมันก็ถูกหน่อยแต่ดูกระเป๋าดูใบน้ำจิ้มน้ำใจใบใหญ่
ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่นะพี่
ตอนนั้นซื้อน่าจะสี่พันนะจำผิดไหมสี่พันหรือห้าพันวะเนี่ย
ดูดิเหมือนเหมือนกางเกงแบบว่าสั้นมากอ่ะ
แต่ผมใส่นะเอ็กเซโรดเนี่ยใส่แบบนี้เลยใส่ผมใส่ผมใส่ทุกอย่างเสื้อตัวใหญ่เสื้อตัวเล็กใส่หมด
<laughs> ดูดิเนี่ยสี่ห้าพันนะครับ
อันนี้เขาตัดจากโรงงานหรือว่าทางไงพี่
ไม่เหมือน
ไม่ใช่ครับอ่าเพราะร้านมันยาตัดมันก็ตัดอะมันก็
อ๋อเป็นขายาว
อ่าเหมือนแบบว่าบ้าบ้าบอๆตัดนะครับ
อ๋อ
อ่า
เหมือนกับของอย่างเราเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่มันยาตัดมันก็ตัดเลยมันไม่สนใจเลยเลยไม่สนใจเลย
ก็งั้นเดี๋ยวอ่ะปิดคลิปดีกว่านะครับก็เดี๋ยววันนี้พามาดูของพี่อ๊อฟเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนแล้วกันเพราะว่าพี่อ๊อฟติดงานด้วยนะครับ
เสียดายเกินโอ้โหเสียดายมากที่มาตรงกันวันนี้ไม่งั้นคุยกันยาวเลยอะ
ใช่ ตอนแรกนัดกันแล้วและ
จะไปดูที่บ้านต่อ
และแกบอกว่ามีงานเข้าพอดีก็เลยวันนี้ก็เลยมาได้ถามว่าก็ดูได้ได้เยอะพอสมควรนะครับพี่อ๊อฟก็ขนออกมาพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่อ๊อฟฝากร้านนิดนึงนะครับร้านร้าน
ก่อนร้านผมก็อยู่อาชะอำเลยจากชะอำมานะประมาณอืมสิบโลสิบสองโล
อ่าประมาณนั้นพี่
ร้านก็จะอยู่ติดกับอ่าพริกกะเลียงก๋วยเตี๋ยวพริกกะเลียง
หรือ search ง่ายๆก็ได้ครับวัดอะไรนะ
วัดบางไทรย้อย
อ่า search มาแล้วพอเลยเลยประตูซุ้มวัดมานิดเดียว
ชื่อร้านจิโกวินเทจแปดศูนย์
อยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ
ใช่ ก่อนถึงค่ายพระรามหก
อยู่ซ้ายมือใครที่ผ่านมาหรือแวะมาหรือว่าอะไรเงี้ยแวะมาหาพี่เขาได้ที่นี่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับนะผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะพี่อ๊อฟจะได้เดินทางด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ๊อฟมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ได้เลย ครับ สวัสดีครับ
อี พีหน้าครับสวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม